โอเคนะ เสียงได้ยินนะ พร้อมนะคะ ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนและ สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอถือโอกาสแถลงข่าวต่อสาธารณะในหลายประเด็นที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองและประชาชนนะคะ โดยทั้งหมดค่ะจะเป็นการสะท้อนถึงท่าทีและจุดยืนของพรรคเพื่อไทยที่พร้อมจะเดินหน้าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชน และยืนยันถึงความตั้งใจจริงที่จะผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าค่ะ ดิฉันขอเริ่มต้นนะคะด้วยการสะท้อนถึงความห่วงใยของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะ ที่ได้ตัดสินใจยกเลิกกำหนดการที่จะลงพื้นที่เพื่อช่วยผู้สมัคร หาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โดยตัดสินใจเปลี่ยนไปลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบกับอุทกภัยในจังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลกค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้ให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นลำดับแรก แม้ว่าการเมืองนั่นก็คือการเลือกตั้งจะมีความสำคัญเพียงใดก็ตามนะคะ แต่เมื่อประชาชนกำลังทุกข์ยาก พรรคเพื่อไทยค่ะก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างและยื่นมือเข้าไปช่วยโดยที่เราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ และที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มีเหตุน้ำท่วมในจังหวัดพิษณุโลกและอุตรดิตถ์ค่ะ ทั้งสส และทีมงานของพรรคเพื่อไทยก็ได้ช่วยกันลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประสานเครื่องจักรกลค่ะ ในการที่จะนำไปขุดทางระบายน้ำ การสร้างแนวกั้นน้ำ รวมถึงการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็การดูแลจุดอุปจุดเอ่ออพยพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ และในวันนี้นะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านอดีตนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองค่ะ เพื่อยืนยันถึงความตั้งใจนี้อีกครั้งค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ เป็นเรื่องที่หลังจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ ได้ประกาศกลางสภาว่าจะยุบสภาภายใน สี่ เดือน โดยที่ไม่บิดพลิ้วนั้นนะคะ ดิฉันในนามของพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นตอนครบกำหนด สี่ เดือน หรือก่อน สี่ เดือนก็ตามนะคะ โดยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ซึ่งคือวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ พรรคเพื่อไทยค่ะ จะเริ่มต้นแคมเปญที่ชื่อว่ายกเครื่องเพื่อไทย ยกเครื่องประเทศไทย โดยภายในวันนั้นค่ะ จะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย รวมถึงท่านหัวหน้าพรรคนะคะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ ก็จะร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในวันดังกล่าวด้วย ดิฉันจึงอยากขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ได้ร่วมกันติดตามกิจกรรมสำคัญนี้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันอยากเรียนให้ทราบค่ะว่านี่คือจุดเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ ในการเดินหน้าครั้งใหม่ของพรรคเพื่อไทยค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะจะเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของพรรคเพื่อไทยที่จะยกเครื่องพรรคและยกเครื่องประเทศไทยไปพร้อมกันค่ะ โดยที่ผ่านมาค่ะ พรรคเพื่อไทยเราไม่เคยปฏิเสธคำวิจารณ์นะคะ เรารับฟังทุกเสียงไม่ว่าจะเป็นจากบุคคลในพรรคหรือว่าบุคคลภายนอกพรรคก็ตามค่ะ เพราะว่าสำหรับเราสำหรับเราแล้วนะคะ ทุกคำวิจารณ์ค่ะ ไม่ใช่เป็นการตำหนิ แต่เราถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความปรารถนาดีที่ทุกคนทุกท่านมีต่อพรรคเราค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ทางพรรคเราเองตอนนี้กำลังรวบรวมทุกความคิดเห็นนะคะ เอามาศึกษาและถอดเป็นบทเรียนค่ะ เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอในการที่จะปรับปรุงพรรคให้ดีขึ้น เพื่อให้พรรคการเมืองที่เป็นสถาบันสถาบันการเมืองที่มีรากฐานมาอย่างยาวนานค่ะ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะฝากความหวังได้ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ประเด็นถัดไปค่ะ ต่อกรณีการตอบคำถามของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลนะคะ ในวาระที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ ซึ่งในช่วงหนึ่งได้มีการระบุว่า ข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยในประเด็นการร่วมกันผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นนะคะ คำพูดของนายอนุทินค่ะทำให้เกิดความกังวล เนื่องจากว่าใน เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคสีส้มและพรรคสีน้ำเงินนั้นนะคะ ได้มีการระบุถึงตัวละคร สาม ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคณะรัฐมนตรี พรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาชน แต่สิ่งที่ออกมาจากปากของนายกรัฐมนตรีอนุทินในวันนั้นค่ะ กลับไม่มีการเตรียมเสนอร่างของคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใด อีกทั้งค่ะ ยังเปิดทางให้พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่น สามารถเห็นเป็นอย่างอื่นได้ สามารถเสนอร่างเป็นอย่างอื่นได้ รวมทั้งการระบุว่าไม่สามารถที่จะพูดคุยกับทางวุฒิสมาชิกหรือสว ให้เห็นชอบร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ เรื่องนี้ค่ะสร้างความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะไม่มีสิ่งใดค่ะจะมาการันตีได้เลยว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะทำให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนั้นจะมีความยึดโยงกับประชาชนเหมือนที่ร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคประชาชนได้เสนอไว้ ซึ่งคำพูดของนายกรัฐมนตรีอนุทินที่พูดในวันนั้นนะคะทำให้เข้าใจได้ว่าร่างที่จะผ่านการเห็นชอบของรัฐสภานั้นอาจมีเพียงร่างเดียว นั่นก็คือร่างของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น ซึ่งหากผ่านทั้งหมดก็อาจจะต้องมีการใช้ร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลัก ซึ่งเป็นร่างที่ไม่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการแต่อย่างใดค่ะ และตอนนี้เองค่ะ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าทางครม.จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของครม.เข้ามานะคะ ดังนั้นค่ะ พรรคเพื่อไทยจึงอยากขอเรียกร้องไปยังทางพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนนะคะ ให้ทั้งสองพรรคค่ะ ถอนร่างที่เสนอไปยังรัฐสภานั้นออกมาดูก่อน และให้ทั้งสองพรรคค่ะ นั่นคือพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนไปตกลงกันค่ะว่าจะเลือกแนวทางไหนในการให้ได้มาซึ่งสภาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรค่ะ เพราะว่าตอนท่านเซ็น เอ็ม โอ เอ กันทั้งสองพรรค ท่านระบุว่าจะให้มีสสรมาจากการเลือกตั้ง แต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่าไม่สามารถที่จะให้ประชาชนเลือกตั้งโดยตรงให้ได้มาซึ่งสสรได้ ทั้งสองพรรคคู่รักใน เอ็ม โอ เอ นะคะ ควรจะต้องมีการหาทางออกร่วมกันค่ะว่าจะทำให้สสรได้มาอย่างไร โดยที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดค่ะ เพราะเรื่องนี้ค่ะ ถือเป็นหัวใจสำคัญของ เอ็ม โอ เอ ดังนั้นค่ะทั้งสองพรรค พรรคส้มพรรคน้ำเงินนะคะท่านอย่าทำเหมือนว่าพวกท่านแยกกันเดินค่ะโดยเฉพาะพรรคประชาชนเองที่ท่านเชื่อเหลือเกินว่าท่านมีอำนาจต่อรองกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ดังนั้นค่ะท่านเองพรรคประชาชนควรจะต้องต่อรองเรื่องนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะไม่งั้นท่านเองนะคะก็จะถูกครหาได้ว่าอ้างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเพื่อเป็นนโยบายในการหาเสียงเท่านั้นส่วนพรรคภูมิใจไทยเองค่ะท่านก็ควรจะไว้หน้าพรรคผู้ให้กำเนิดรัฐบาลบ้างนะคะอย่าทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเขาดูออกค่ะว่าท่านกำลังเดินหน้าไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับแกงส้มต้มประชาชนส่วนจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ก็ค่อยไปลุ้นเอาทีหลังนะคะ ประเด็นถัดไปค่ะดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตต่อท่าทีของรัฐบาลอนุทินนะคะที่ประกาศว่าจะมีการทำประชามติเพื่อจะยกเลิกบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนทางบกหรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และทางทะเลหรือว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระหว่างไทยกัมพูชานะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ค่ะอาจจะเป็นการผลักภาระทางการเมืองไปให้ประชาชนค่ะทั้งๆที่เรื่องนี้ค่ะทางรัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารนั้นสามารถที่จะตัดสินใจได้เองหากรัฐบาลเห็นว่า เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวไม่เหมาะสมก็ควรจะต้องชี้แจงถึงหลักเหตุผลอย่างชัดเจนนะคะพร้อมระบุว่าจะดำเนินการอย่างไรค่ะไม่ใช่เป็นการผลักภาระการตัดสินใจนั้นไปให้ประชาชนด้วยการที่ให้ทำประชามติที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความสับสน ทั้งที่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องพันธกรณีระหว่างประเทศและเป็นเรื่องเอ่อที่ซับซ้อนนะคะดังนั้นค่ะการให้ข้อมูลการให้ข้อเท็จจริงและความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะไม่ใช่จะต้องใช้ความเห็นเชิงอารมณ์การที่จะบอกว่าเราจะยกเลิกโดยไม่ให้เหตุผลที่ชัดเจนนั้นค่ะอาจทำให้ประเทศไทยนั้นขาดความน่าเชื่อถือในเวทีโลกได้และสิ่งที่น่ากังวลอีกก็คือ รัฐบาลอนุทินนะคะดูเหมือนจะหวังผลความนิยมทางการเมืองมากกว่ามองผลประโยชน์ของประเทศชาติในระยะยาวค่ะดิฉันจึงอยากจะตั้งคำถามตรงไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าท่านได้มีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วหรือยังเนื่องจากว่าความพยายามของพรรคภูมิใจไทยในการที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี้ค่ะจะกระทบโดยตรงต่อจุดยืนและความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในเวทีโลกรัฐบาลค่ะจึงควรที่จะรับฟังความเห็นจากกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักนะคะเพราะว่าถือเป็นหน่วยงานเจ้าของเรื่องโดยตรงค่ะเรื่องนี้ดิฉันจึงอยากขอเรียกร้องนะคะให้นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงนะคะ ได้ออกมาแสดงจุดยืนให้ชัดเจนค่ะว่าคิดเห็นอย่างไรกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี้ และหากว่ารัฐบาลมีแนวคิดที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับดังกล่าวนั้น ก็ขอให้ท่านได้ออกมาชี้แจงต่อสาธารณะค่ะว่าจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชานั้นอย่างไรต่อไป เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะถือเป็นผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติ การปักปันเขตแดน เราไม่สามารถทำด้วยอารมณ์หรือว่ากระแสของสังคมค่ะ ดังนั้นหากกระทรวงการต่างประเทศนะคะไม่ออกมาอธิบายให้ชัดเจนว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นี้คืออะไร หากมีการยกเลิกแล้วจะเกิดผลอย่างไรนะคะ ย่อมอาจทำให้ประชาชนสับสนและประเทศอาจเสียหายและยากที่จะเรียกคืนค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ ดิฉันอยากพูดถึงกรณีที่รัฐบาลภูมิใจไทยค่ะ ที่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และปรากฏว่าได้มีการสานต่อนโยบายเดิมจากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหลายนโยบายแล้วก็หลายโครงการด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีต่อพี่น้องประชาชนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยืดอายุโครงการนำร่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่งก็คือสายสีแดงและสายสีม่วงออกไปอีก สอง เดือนนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน สามารถที่จะสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ขอข้อมูลจากทางข้าราชการในกระทรวงมาดูได้เลยค่ะว่าโครงการนี้ดีอย่างไร เพราะว่าเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณไม่มากนะคะ และหากจะให้ดีเนี่ย อยากให้ท่านต่อโครงการนี้ไปอีกหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีเลยก็ได้นะคะ โดยที่เอ่อหรือไม่ท่านก็นำโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายที่ครอบคลุมทุกเส้นทางที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เดินหน้ามากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ กลับมาสานต่อ ส่วนกรณีนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ทราบว่าท่านเอ่อนายกอนุทินก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งถ้าสามารถทำได้ เพราะว่ารัฐบาลไทยรักไทยนะคะ พลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทยค่ะ เราได้วางรากฐานในเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดีไว้หมดแล้วนะคะ เช่นเดียวกับการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐให้กับประเทศจีนค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ได้มีการสานต่องานนี้จากทางท่านพิชัยนริพพันธ์นะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ที่ได้มีการเจรจาไว้กับทางจีนไว้ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะคะ ซึ่ง ทำได้ไว้เป็นอย่างดีอย่างไร้รอยต่อก็จะดีมากถ้าเกิดท่านสุภจีได้มาสานต่อโครงการนี้จริงๆนะคะ เช่นเดียวกับนโยบายหวยเกษียณค่ะ ที่ประชาชนจำนวนมากกำลังรอคอยอยู่ แล้วก็หวังว่ารัฐบาลนะคะจะเดินหน้าดำเนินการต่อเพื่อจูงใจให้ประชาชนนั้นได้ออมเงิน เพราะว่าโครงการแบบนี้ค่ะ แทบไม่มีใครต้องเสียประโยชน์เลย ซึ่งดิฉันอยากบอกกับรัฐบาล ภูมิใจไทยนะคะว่าท่านไม่จำเป็นต้องกังวลใจค่ะว่าจะถูกครหาว่าเป็นภูมิใจเคลมนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ขอเพียงให้รัฐบาลชุดนี้ค่ะทำงานอย่างตรงไปตรงมาและตรงปกค่ะ และก็เดินหน้าสานต่อโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนค่ะ และทั้งหมดนี้ที่ดิฉันกล่าวมานะคะ คือจุดยืนและข้อเรียกร้องจากพรรคเพื่อไทยค่ะ เราขอให้รัฐบาลนะคะ และพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ตระหนักว่าประชาธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนผลประโยชน์ทางการเมืองเสมอ และวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยขอยืนยันนะคะว่าเราพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง การตรวจสอบรัฐบาล และพร้อมค่ะที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้ประชาชนค่ะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่พร้อมที่จะยกเครื่องเพื่อตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชน และจะเดินหน้าเพื่อยกเครื่องประเทศไทยไปพร้อมกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มีคำถามไหมคะ?